เกมเรียบร้อยนะคะสำหรับสาวพม่าปากดีปากแจ๋วด่าคนไทยนะคะ สุดท้ายไปไม่รอดตกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดนไล่ออกจากงานเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ครับสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายมดสุขุสุขคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะมาพี่น้อง มาพบมาพ้อกับมันนี่ก็มีเรื่องเล่าคือเก่านะคะเนาะก็ยังคงเป็นเรื่องราวของสาวพม่านะคะเนาะ อ่าที่ปากดีปากแจ๋วด่าคนไทยนะคะเนาะ อ่าเชื่อว่า อ่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะได้ รับชมหลายๆช่องมาแล้วนะคะเนาะ อ่าเกี่ยวกับสาวพม่าเนาะ ตอนนี้ถูกไล่ออกจากงานตกงานเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจนะคะเนาะ ก็คนไทยเขาก็บอกแล้วว่า เขาต่อต้านเฉพาะ คนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเข้ามาแบบไม่ถูกต้องและมาก่อความวุ่นวายให้กับประเทศนะคะเนาะ อ่ามาแย่งอาชีพคนไทยนะคะเนาะ อ่าสำหรับ อ่า แรงงานพม่าที่เข้ามาแบบถูกต้อง ก็ ไม่ได้ว่าอะไรทำงานของคุณไปอยู่เงียบๆของคุณไปนะคะเนาะ อ่า นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเนาะ บอกแล้วว่าอย่ามาล้อเล่นกับระบบไทยนะคะเนาะ ล่าสุดพี่น้องทางบริษัทมาสเตอร์เวย์นะคะเนาะ ก็ได้ออกมาแจ้งแล้วนะคะนะ ว่า บุคคล คนนี้ก็คือพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาปี สองห้าหกเจ็ด เนาะ เมื่อวานหรือเปล่าวันนี้น่าจะวันที่ ยี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะอ่าแมนแมน มาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า เหตุงานนำพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวสนอยจะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็อาจจะได้ยินมาแล้วนะคะแล้วก็ติดตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ อ่า การลงโทษนะคะเนาะ การลงโทษ อ่าทางวินัยของพนักงานเนาะ สืบเนื่องจาก กรณีร้องเรียนถึงพนักงานของบริษัทมาสเตอร์เวย์จำกัดนะคะ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ Facebook TikTok นะคะ ทำการ สอบสวนและหลักฐานต่างๆที่ปรากฏพบว่าพนักงานได้ทำ ผิดจริงนะคะพี่น้องเนาะ ในการ นี้ เรียนให้ทราบว่าบริษัท ได้พิจารณาและลงโทษทางวินัย เนาะ เกี่ยวกับ การทำเอ่ยเกี่ยวกับพนักงานขั้นสูงสุดนะพี่น้องเนาะ โดยให้สิ้นสุด การเป็นพนักงานของบริษัทนะคะเนาะ ทั้งนี้นะคะทางบริษัทขออภัยต่อการกระทำที่เกิดขึ้นและขอให้คำมั่นว่าจะดูแลพฤติกรรมของพนักงานทุกคนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะคะเนาะจึงเรียนมาเพื่อ เอ่อโปรดทราบและขออภัยมาอย่างสูงณที่นี้นะคะพี่น้องเนาะ อ่า ท้ายที่สุดแล้วก็ ไปไม่รอดนะคะ โดนไล่ออกจากงานเนาะ การที่เรามาถูกต้อง เราก็ไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะคนที่บุคคลที่คนไทยเขาต่อต้านก็คือพวกที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ถูกกฎหมายนะคะเนาะ เข้ามาเราเข้ามาแบบถูกกฎหมายอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไป ไปวุ่นวาย เราก็อยู่เงียบๆทำงานของเราไปเนาะ อย่าลืมว่าเราเข้ามาในฐานะ ผู้อยู่อาศัยไม่ใช่เจ้าบ้านนะคะเราจะมา วางก้าม แบบ อะไรเขาเรียกอะไรคะ เขามาแบบวางก้ามมามีอำนาจเหนือกว่าเจ้าบ้านได้อย่างไรนะคะเนาะและคุณบอกว่า คนไทยนะไม่มีสิทธิ์ไปไล่แรงงานพม่าถ้าคุณยังไม่ได้เป็นนายกนะคะเนาะ อย่าลืมว่า ประชาชนคนไทยทุกคนเขามีสิทธิ์มีเสียงนะคะเนาะและ ข้าราชการทุกหน่วยงานต้องฟังเสียงของประชาชนเท่านั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เราเข้ามาแบบถูกต้องเข้ามาแบบ มีบัตรสีชมพู เอ็ม โอ ยู นั่นก็หมายความว่าเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเราและที่เขาต่อต้านที่เขาไปประท้วงอะไรนั่นน่ะเนาะ เห็นไหมว่าการที่เราออกไป ออกหน้าไปด่าแทนบุคคลที่ทำผิด คนที่เดือดร้อนคือใครคือเรา เราเดือดร้อนเพียงคนเดียวใครมาช่วยคุณตกงานใครช่วยคุณไม่มีใครช่วยคุณและ ยังไม่รู้เลยว่า ในประเทศไทยเนี่ยยังจะมีนายจ้างคนไหนรับนางเข้าทำงานไหมนะคะเนาะเพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์ทุกวันนี้เนาะเร็วมาก เนาะ ยิ่งเป็นข่าวแบบนี้แล้วยิ่งแบบ คุณพูดจาแบบ ไม่ให้เกียรติเจ้าของประเทศเนาะ ไปสั่งสอนเขาไปด่าเขา นะคะ เรามาแบบผู้อยู่อาศัยไม่ใช่เจ้าของประเทศนะคะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเนาะอยู่แบบ เงียบๆอยู่ในขอบเขตของเราจะดีที่สุดเออเรามาหาเงินใช่ไหมเราก็ทำงานของเราไปตามหน้าที่ของเรา เนาะ อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เนาะ มาอยู่ในประเทศเขาแท้ๆยังจะมาวางก้างวางอำนาจ มาสั่งสอนคนในประเทศ เนาะ ในฐานะที่เป็นแรงงานคนหนึ่งเหมือนกันเนาะ เรายังไม่กล้าไปอัดคลิปด่าเจ้าของบ้านหรือว่า ไปโพสต์ด่าแซะอะไรใครเลยนะคะเนาะจริงๆนะพี่น้อง ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เล่น Facebook เป็นมีโทรศัพท์เป็นก็บ่เคยโพสต์ด่าเจ้า เจ้าของบ้านหรือว่าบ่เคยโพสต์ด่าเฒ่าแก่เลยเนาะ ไม่เคยโพสต์ด่าใครเลยแล้ว ประมาณว่า สำหรับตัวเองนะแบบ ไม่อยากไปโพสต์อะไรอย่างนั้นเหมือนว่าเราไประบายให้คนหลายๆคนรู้เรื่องของเราหรือว่า เรามีอะไรก็เก็บไว้ในใจดีกว่าเนาะแล้วเหมือนเราโพสต์ไปแล้วก็ประจานตัวเองไปอะเนาะ พี่น้อง อ่าอ่าแอดมินก็จะมีประมาณนี้เนาะ ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ อาจจะ ติดติดขัดขัดแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่าก็ฝึกไปนำกันพี่น้อง ฝากแนะนำ ตรงใดขาดตกบกพร่องก็สามารถแนะนำได้นะคะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ